สถานการณ์หลังเที่ยงของวันที่ 26 กรกฎาคมคือวันนี้นะครับ ตอนนี้ไทยกับกัมพูชายังมีการยิงตอบโต้กันไปมา โดยเฉพาะหลังจากที่ไทยเรายึดภูมะเขือมาได้ทำให้กัมพูชาตอบโต้ไทยอย่างหนัก โดยจะมีการใช้อาวุธวิถีโค้งจำนวนมาก ซึ่งกองทัพภาคที่ 2 ได้โพสต์เตือนเอาไว้นะครับ ให้ระวังขีปนาวุธ PHL 03 ซึ่งสามารถยิงได้ไกล 130 กิโลเมตร และยิงได้พร้อมกันหลายลูก กองทัพได้เตรียมพร้อมในการรับมือ และมีเครื่องมือในการทำลายขีปนาวุธชนิดนี้อยู่แล้ว แต่เพื่อเป็นการไม่ประมาท ขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวัง และติดตามข่าวสารจากทางการอย่างใกล้ชิด ส่วนกองกำลังบูรพากองทัพภาคที่ 1 ได้เข้าทำลายรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างของกัมพูชาที่สร้างรุกล้ำเข้ามาในเขตไทย ทั้งหมด 4 พื้นที่ด้วยกันครับ ได้แก่อำเภอตาพระยา 2 จุด อำเภอโคกสูง 2 จุด ในจังหวัดสระแก้ว และสามารถผลักดันกำลังทหารของกัมพูชาออกจากพื้นที่ได้แล้ว แต่ข่าวร้ายก็คือกำลังทหารของเราเสียชีวิตเพิ่มจากเหตุปะทะไทยกัมพูชาอีก 1 นาย รวมเป็น 7 นายแล้ว ทหารนายล่าสุดที่เสียชีวิตชื่อว่าสิบเอกจิรายุทธ อินทุมาน ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยได้เผยผลการประชุม UNSC เมื่อคืนนี้ ที่ประชุมขอให้ทั้งไทยและกัมพูชายับยั้งชั่งใจ หยุดยิงและแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธี และได้สนับสนุนบทบาทของอาเซียน ในการไกล่เกลี่ยความขัดแย้งตามกฎบัตรอาเซียน สรุปในที่ประชุมไม่ได้มีมติหรือออกเอกสารใดๆออกมาครับ